สวัสดีค่ะ เช้าที่สดใสนะจ๊ะ เบิ่งติล่ะค่ะ อันกวางเด้อจ้ะ กวางออกมากินหญ้าบริเวณแถวบ้าน กวางสองตัวอย่าวิ่งหนีเราไปไหนนะจ๊ะ อยู่กับเราอยู่เป็นเพื่อนเราก่อน น่าฮักมากเลยค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ ช่วงนี้ก็บรรยากาศฟ้าเปิดนะจ๊ะ เรามานั่งดื่มกาแฟค่ะ ชมกวางนะจ๊ะ อันนี้บ่แม่นบ้านแม่น้องนีน่านะจ๊ะ เพื่อนบ้านจ้ะ โอ้ย เบิ่งติล่ะกวาง หญ้าเขียวขจีนะคะ เบิ่งนะคะ เบิ่งรอบๆนะคะ เบิ่งรอบๆนะคะ รอบๆบริเวณบ้านนะจ๊ะ ดอกไม้กำลังออกค่ะ นี่ดอกไม้กำลังออกเดี๋ยวบริเวณบ้านนะคะ น่าอยู่มากเลยนะคะ กล้องอาจจะสั่นบ้างนะคะ ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ อันนี้คือต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลเด้อ ยังบ่ทันออกหน่วยเด้อจ้ะ ตอนนี้ต้นแอปเปิลยังไม่ออกลูกนะคะ เพราะว่าอันช่วงนี้หน้าสปริงค่ะ ช่วงนี้หน้าสปริงเด้อค่ะ เพราะว่าอันเห็นดอกตุ้มๆกำลังสิออกแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย ยอดเล็กๆกำลังจะออกแล้วนะจ๊ะ ทางพุ้นก็ต้นอันแอปเปิลคือกันค่ะ ช่วงเช้าๆนะคะสิมีกวาง มีกวางมานะ นี่ก็เป็นต้นแอปเปิลค่ะ นี่ก็เป็นต้นแอปเปิลนะคะ บรรยากาศ อุ้ย มาเบิ่งดอกแอปเปิลเด้อ เห็นนกบ่จ๊ะ อุ้ย น่ารักมากเลยนะจ๊ะ อันนี้นะคะกำลังสิออกดอกเลยเด้อจ้ะ เห็นบ่เนี่ย นี่ต้นแอปเปิลนะจ๊ะ หน่วยหลายหลายค่ะ อันกวางก็สิมากินนะคะ เห็นบ่อันใบหล่นๆเนี่ย ช่วงหน้าหนาวต้นไม้ก็สิไปจำศีลนะจ๊ะ ช่วงหน้าหนาวก็อันต้นไม้ก็สิไปหลบไปจำศีล โอ้ย นกน่ารักจังเลยนะ เห็นนกบ่จ้า เห็นบ่คะ ต้นทางพุ้นต้นพลัมนะจ๊ะ ต้นตรงนู้นต้นพลัมนะคะ นี่ก็เป็นแอปเปิลคือกันค่ะ เบิ่งนี่จ้ะ บริเวณบ้าน ไม่ใช่บ้านแม่น้องนีน่านะจ๊ะ ภาวนาอยากได้สวนกว้างขนาดนี้มากเลยค่ะ แต่ว่าตรงที่ตรงนี้นะคะ มันก็สิเป็นที่ค่อนข้างที่สิแพงเด้อจ้ะ อันนี้คือจั่ง2 เอเคอร์นะจ๊ะ 2 เอเคอร์ ถ้าเปรียบเทียบในเมืองไทยก็คือจั่ง 1 เอเคอร์ 1 เอเคอร์ก็เท่ากับว่า แม่น้องนีน่าบ่แน่ใจนะ 1 เอเคอร์ คันแม่นเปรียบเทียบกับเมืองไทยจักไร่นะคะ น่าจะเป็น 2 2 ไร่กับ 2 งานเด้อค่ะ คิดว่านะ คิดว่านะคะ แต่ก็บ่รู้นะจ๊ะ แต่คิดว่า คันเว้าข้อมูลผิดก็ขออภัยนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ โอ๊ย พี่น้องเอ๋ย อากาศฟ้าเปิดนะจ๊ะ มื้อนี้อากาศมื้อนี้ฟ้าเปิด เบิ่งบรรยากาศเด้อ พู้นเห็นกวางบ่ค่ะ เห็นกวางบ่ค่ะ อยู่ใต้ต้นไม้พู้น อยู่ทางพู้นนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ พู้นล่ะ อยู่ใต้ต้นไม้เด้อจ้ะ กวาง อันนี้จะเป็นพลัมนะคะ เป็นลูกพลัมเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวถึงเวลาเก็บพลัม แม่น้องนีน่าสิพามาเก็บพลัมเด้อจ้ะ อันนี้ต้นพลัมนะจ๊ะ พลัมหน่วยน้อยจ้ะ เป็นต้นพลัมหน่วยน้อยนะจ๊ะ นี่มาใกล้ๆนี่จ้ะ ยังบ่ทันออกดอกออกใบเลยจ้ะ เพราะว่าอันกำลังช่วงหน้าสปริงนะคะ กำลังช่วงหน้าสปริง เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะ บรรยากาศสวยงาม เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่จ้ะ สิอยู่ในฮ่มเด้อจ้ะ กวางเห็นไหม ซูมเบิ่งนะจ้ะ นะ สองโตนะ เพิ่นไปอยู่ใต้ต้นไม้นะจ๊ะ เพิ่นไปหลบอยู่ใต้ต้นไม้ กวางสองตัว อาจสิแนมบ่เห็นนะคะ เพราะว่ามันเป็นเงาของฮ่มนะจ๊ะ โอ้ย ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ช่วงหน้าสปริงสิเข้าซัมเมอร์ เพราะว่าทางอเมริกานี่มันจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ช่วงซัมเมอร์ ช่วงสปริง ดอกไม้ก็สิบูมออกนะจ๊ะ ดอกไม้บูมออกและเกสรดอกไม้ก็จะมาค่ะ ไซนัสอินเฟคชั่นก็จะตามมาลุกเร้าแม่น้องนีน่านะคะ ก็คือจั่งว่าเป็นอันภูมิแพ้จ้ะ ก็สิเป็นแบบภูมิแพ้นะจ๊ะ แม่น้องนีน่าเป็นภูมิแพ้หนักๆเด้อจ้ะ ดูบรรยากาศซะก่อนนะจ๊ะ โอ้ย บรรยากาศเนาะ ออนซอนบรรยากาศเด้อจ้ะ มาเบิ่งบรรยากาศทางอเมริกานะจ๊ะ นี่บ้านช่องเพิ่นเด้อ ทางบ้านช่องเพิ่น เป็นตาอยู่บ่ค่ะ พู้นๆ เรามาจอบน้องกวางกันนะจ๊ะ เฮามาเบิ่งน้องกวางมาทักทาย กวางอยู่ใกล้บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าขากวางนี่ กวางนี่เขาจะป้องกันตัวเองนะคะ ขาของเขาเนี่ย คันแม่นเขากระโดดใส่เฮาเนี่ย ขาของเขาคือจั่งคมมีดเด้อจ้ะ เห็นบ่ กวางอยู่ใต้ต้นไม้บ่นั่นนะคะ อันใต้ต้นไม้นี่ก็สิมีเห็ดผึ้งอยู่จ้ะ เห็ดผึ้งเนยเด้อจ้ะ แม่น้องนีน่ามาเบิ่งคราวที่แล้ว เห็ดผึ้งกำลังออกนะจ๊ะ เบิ่งติล่ะ เห็นกวางไหมจ๊ะ ไปหลบอยู่บ่นั่นจ้ะ สองโต จ้องเรา อย่ามาทำร้ายเรานะ เรามาทักทาย เราแค่มาทักทายเฉยๆ พู้นแหล้ว สองโต โตบักอย่างใหญ่ค่ะ โตแม่เด้อจ้ะ โตแม่สองโต อันกวางนี้เป็นฝาแฝดนะจ๊ะ กวางฝาแฝดเด้อจ้ะ หนาวหนาวนะคะ อันนี้ดอกไม้กำลังสิบูมออกนะจ๊ะ กำลังสิบานเด้อจ้ะ เวลามันบานแล้วแม่น้องนีน่ากะสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ ไม่รู้ว่าดอกอันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะ แต่เป็นสันสวยงามงามเด้อค่ะ เป็นสันแบบงามมากเลย นี่จ้ะบรรยากาศของอเมริกาเด้อจ้ะ บ้านสวนก็บ่เชิงว่าเป็นสวนดอกจ้ะ เบิ่งต้นไม้เด้อหันมาทางพี้เด้อค่ะ อาจสิวินหัวนี่เด้อ มื้อนี้ทักทายค่ะบรรยากาศดีๆนะคะ อันเพื่อนๆบ้านเพิ่นสิมีเลี้ยงไก่อยู่เด้อ สิเลี้ยงไก่เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะหยังประมาณนี้นะคะ โอ้ย อันบรรยากาศดีเด้อค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะ อากาศแบบนี้อยากไปเที่ยวแล้วเด้อ นี่ดอกไม้กำลังบูมออกนะจ๊ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ กะสิพาเว้าคุยทักทายกันธรรมดาเด้อจ้ะ เบิ่งติล่ะ นี่ดอกไม้กำลังออกเด้อค่ะ พูดคุยทักทายนะจ๊ะ เนี่ย อันช่วงสปริงนะคะ ดอกไม้หมู่นี้นี่เพิ่นก็สิเตรียมออกเนี่ย เห็นบ่เนี่ย เดี๋ยวแม่น้องนาก็สิถ่ายให้เบิ่งนะคะ ว่าดอกไม้อันสิออกงามออกเป็นสีหยังนะจ๊ะ เห็นกวางออกมาก็เลยอยากมาถ่ายรูปจ้ะ เห็นกวางออกมาสวยๆก็เลยคิดอยากมาถ่ายรูปนะจ๊ะ น้ำมูกก็ไหลเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้หน้าสปริงนะคะ ดอกไม้ก็จะออกเกสรดอกไม้ก็สิออกมาผสมพันธุ์กัน ก็สิเป็นหวัดแน่จ้ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ พามาเที่ยวยมชมบรรยากาศบ้านสวนนะจ๊ะ 2 เอเคอร์เด้ เห็นกวางนะ เห็นกวางแม่น้องนีน่าก็เลยอยากมาพามาถ่ายเบิ่งกวางนะจ๊ะ จะได้ก็พบกันใหม่นะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมกับแม่น้องนีน่านะจ๊ะ พูดคุยเล่นกันกับแม่น้องนีน่าเด้อจ้ะ พามาชมบรรยากาศสวยๆนะคะ อากาศดีค่ะวันนี้ อากาศดี หญ้าเขียวขจีเลยจ้า เบิ่งต้นไม้นี้เด้อค่ะ ใหญ่คัก โอ้ย นะคะ อันนี้ก็สิกำลังแตกใบนะคะ กำลังแตกใบออก หลังจากที่จำศีลไป 2-3 เดือนจ้ะ ตอนนี้เริ่มแตกใบออกแล้วนะคะ พูดไปก็น้ำมูกไหลไปนะจ๊ะ เพราะว่าอันข้างนอกอันเกสรดอกไม้มันสะพรั่งออกช่วงสปริงนะคะ เดี๋ยวแม่น้องนีน่าก็สิพาไปเที่ยวอันชมสวนดอกทิวลิปเด้อจ้ะ ให้มันออกก่อนประมาณเดือนเมษาพฤษภาค่ะ ได้ยินข่าวว่าปีนี้เขาจะเปิดนะคะ หลังจากที่ปีหน้า ปีที่แล้ว บ่แม่นปีหน้า หลังจากที่ปีที่แล้วที่เขาปิด เขาบ่ได้เปิดนะจ๊ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ ไปก่อนเด้อจ้า ค่ะ หวัดดีนะคะ